อันนี้มาต่อจากบทที่หกนะครับก็คือบท 7, บ 3, บบที่เจ็ดวนสามวนบทที่เจ็ดถึงบทที่สิบเอ็ดวนทั้งหมดสามรอบนะครับเริ่มจากบทที่เจ็ดนะครับพุทธานุสตินะครับอิต,ติปิโสภะควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโรกาวิถูอนุตตรโรธธรรุริธรรมมาราระิสัตถาเทวมนุษยานางพุทธภควาบทที่แปดนะครับธรรมานุสติ สวากาโตภควตาธโมสันทิติโกอากาดิโกเอหิปัสสิโกโอปานายโกปัจจัดตังเวททิตาโพวินยูหิติอตติก้านะครับสังคาลุสตินะครับสุปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโคอุชุปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโคญายะปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโค ยาทิทังจัตตาริเปิดริสยุขานิอัตถะปุริสปุขคาราเอสะพักวัตโตพักวตาธรรมเอสะพักวัโตสาวะตะสังโคหาหูนโยปาหูนโยทักขิน,นโยอัญชรีกาเนโยอนุตตรังปุญญาเขตังโรกัสาติบทที่สินะครับจินดามณี ปิยังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุป,ปะสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุปโปเสถิกิต จิเทโวเยสักโกปัดชังทัตสมิงกินเนวะทัตตาปียงกันตังสาริปุตโตพระวันตุเมสิทธิราพังชนานาเยมณีจินดาปียังจะท่านังสัพเพเชนะชนะ พระนางสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะบทที่สิเอ็นะครับสัก,กัตวาสัก,กัตวาพุทธรัตนังโอสทังอุตตะมังวรังหิตังเทวะมนุษย์สานังพุทธเตเชนะโสธินานั่สันตุปัตวาสัพเพ ทุกขาอุปะสะเมนตุเตสกักตตวาธรมมรัตนังโอสัทังอุตตมังวารังปาริราหูปะสะมะนังธรัมรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัตชวาสัพเพพยาอุปะสะเมนตุเตสกักตตวา สังขารตานังโอสถังอุตตมังวารังอาหูเนยยงปาหูเนยยางสังขเตเชนะโสทินานัสันตุปัตถวาสัพเพโรคาอุปะสะเมนตุเตกลับมาบทที่7ใหม่นะครับบทที่7พุทธานุสติ อิติปิโสภควาอารหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขตโตรกาวิทูอนุตรโตรปุริสธรรมมาสาราธิสัตถาเทวมนุษยานังพุโทโธภควาติบทที่8นะครับธรรมานุสติสวาขาโตภคว,วตาธโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปานายโกปจัจจตังเวเทโพวินยูหิติบทที่9ก้านะครับสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะวโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะวโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะวโตสาวกสังโฆยาจีทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถุริสปุขาราเอสาภะวโตสาวกสังโฆอาหูเนโยปาหูเนโยทักขีเนโยอัญชรีกัลเนโยอนุตรังคุญยักเขตตังโรกัสติบทที่สิบนะครับจินดามณี ปียังมันตังจินดามณีปียังมันตังยะถังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวันมังโปสัตถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสธิ กินจิทเทโวเยสังโคปัดชังพัดสมิงกินเนนะกินเนาวาภัตตาเปียงตันตังสาริปุตโตพระวันตุเมสัตธิราพังชนะนา,นายมณนีจินดาเปียงจะทะนางสัพพะชนาพระหูชะชนาเปียงมะมะ บทที่สินะครับกัตสักกัตวาสักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังปุตตะมังวรังขิตังเทวะมนุษสานังพุทธเตเชนะโสทินานัาสันตุปัตวาสัเพทุกขาปูปะสะเมนตุเตสักกัตวาธรมมารัตนังโอสถัง อุตตมังวรังปาริราหุปะสัมนังธรรมเตเชนะโสทินาลัสนตุปัฏฐวาสัพเพพพยาวูปะสะเมนตุเตสักตวาสังคารตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคาเตเชนะโสทินา นัสันตุปัทวาสัพเพโรคาอุปสัมมนตุเตกบมารอบที่สานะครับเล่นที่บทที่เจนะครับพุทธานุสติอิติปิโสภควาระหังสม,มาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขตโรกาวิทูอนุตโรปุริสธรรมสาระิสัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธภควาติบทที่8นะครับธรรมานุสติ สวัสาโต่ะตาธรรมโอสันชิจิโกะการิกโกเอหิปัสิโกโอปัญญิกโกะปัจจังเวทิพวิญญูหีติวจิกานะครับสังคานุสติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆญาติทางจัตตาริปริสปริสายุคานิอัตถุริสปุคาราเอสาวควาโตสาวกสังโฆ อาหูนโยปาหูนโยทักขีนโยอันชรีการิโยอนุตตรังคุณยากเขตังโรกัสติบทที่10นะครับจินดามณีปียังมันตังจินดามณีปิยังมันตังยะสังถาสังโกนังอุปะสันติสิเนหังมาตาพิตาวะ โอรหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตถุโนทีปังตาเรเทโวสุปโปเสธิกินจิเทโวเยสัตโปปัชชังทัดสมิงกินเนวาทัดตาปียงกินตังสาริปุตโตพระวันตุเมสัตธิราพัง สนานาเยมานีตินดาปิยังจะทะนางสับเพสนาพระหูชนาปิยังมาม,มะต่อไปบทที่11นะครับกัดสกัตตวานะครับสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังปุตตมังวรังหิตังเทวะมนุษสานังพุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพ ทุกขาอุปะสะเมนตุเตสกัตวาธรรมรัตตนังโอสถังอุตตมังวรังปาริราหุปะสะมานังธรรมะเตเชนะโสทินานัสสันตุปัตถวาสัพเพพยาอุปะสะมสะมนตุเตสกัตวาสังฆารัตตนังโอสถัง อุตมวังวรังอาหูเนยังปาหูเนยังสังฆเตเชนะโสซทินานัสสันตุวัฒว,วาวัวาสเพโรคาออปะสินตุเตบทที่สิองชินนาบัญชรสายาคนากตาพุชาเชตวามารังสาวาหาังทัตุสัจจาสพังระสัง เยปิวิสุงนราสภา,าตันหังคาราทยพุทธาอัจฉะวีสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเต,เตมุนิสลาสีเสป,ปฏิโทไมหังพุทโทธโมโมทวิโรจนีสังโคป,ปฏิโทไมหังอุเรสภักคุณากาโรโอหะทะเยเม อนุรุตโธสารีปุตโตทักขิเนโกทันโยปิติขภาคัตสมิงวกคันลาโนโมวกคาระวกคันราโนจะวามะเกทักขิเนสาวเนไมหังอาสุงอานัทธราหุโลกัสสาโปจมาหานามโมปุภาสุงวัฏโสวามโสตะเก เกหะโตปิติหาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสฮิโตมุนิปุงขาโวกุมารัตัดสโปเถโรมหาสีจิตตะวาทโกโสมัยหังวัฒนานิจังปาติปฐาสิคุณากะโรปุโนอัง ภุริมาโรจอุปารีนันทะสีวรีเถราปัญจอิเมชาตาณา,าเตติรักาม,ามะศีเสสิสีเสสีเสส,สาสิติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสิตีิติมหาเถรา สิตวันโตชิโนรัสาสารันตาสีราเตเชนะอังคามังคุอัามังเคสุสันติตารัตาังปุรโตอาสิทักคีเนเมตตะสุสุตตะกังท้ชฉัดขังปัญจโตอาสิวามีอังคุริมารตกัง ขันธโมระปริตันจะอาชานายิกอาชานาชิยะสุตตะกังอากาเสชะธนังอาสิเสสาปาการะสันทิตาชินานาวะระสังยุตตาสัตตบ ปาการังกตาวาตะปิตาทสัสนญชาตาทาหิรัตฉันตุปัทวาอะเสสาวินะยังยันตุอานันตะชินะเตชะสาวาสัโตมีสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธะปัตชะเล ชิน,นะปัชระมัดัมหิชินชินะปัญชะระมัดนำหิวิหารันเตวิหารันตังมหีตเรสัทธาปาเรตุมังสะเพเ,เตมหาปุริสาสภา เจวะมันโตสุขุตโตรักสุรักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังขานุภาเวนะชิรันตรายโอสัทธามานุภาวะปะริโตชิรามิชินะศัทธามานุพระวะปาริโตจะ รามิชินะปัญชะเรติบทที่13นะครับพาหุงมหากาพาหุงสหัสสมาพินนิมินิสาอุทันตังคีเมคารังอุทิตตะโคราสัเสนมาอรัง ทานาทิธรรมมวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวสุตเตชยมังคารานิมาราตีเรกะมะพิยุทธชิตัสสะพารติงโครัมปนาละวกะมมะขมะถัดขยักขังขันตีสุทันตวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโหตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคะาชาวรังอติมัตตภูตังทาวัคิจักกามสินีวสุธารุนันตังเมตตมภูเสกกวิทินาชิตวามุนินโธตันเตยสาพุเตชยมังคารานิอคคิตตะขักขามติหัสาถุธารุนันตังทาวันติโยชนะปัตทังคุริมารวันตังอิทธีพิสังขตะมะโนชิตวามุนินโธ ตันเตษสาพระวตุเตชยมังครานิกัตทวานกัตถมุทธารังอิวะขับพินียาจินจายัตถุทะวะจจนังชะนากายะมัชเชสันเตนะโสมะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาพระวตเตชยมังครานิสัจจังวิหายะมติสัจจะกะวัฏทาทะเกตุง วาทาพิโรปินตะมะนังอาติอัตภูตังปัญญาปัทีปชะริโตชิตวามุนินโทตันเตอสาพหเตชัยมังครานินันโทปันันปัดพุชคังวิพุทังมหิทิงปุนปุเตนะเถระภุชเคนะถะมาปัดยันโตอิทูปัดเถ สกวิธินาชิตวามมุนินโทตันเตสาโนเตะเชียมังคารานิทุกขาหะทิดทิผูชะเคนะสุทัตถะหัดถังพระสุทัตถะหัดถังพัมมังวิสุทธิฉุติฉุติมิถิภะ ตาชิธานังยานาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตยสาพุตเตชัยมังคารานิเอตาปิพุทธะชัยมังคาระาอัฏทะปาถายโยวาจโนาทินะทเนสารเตมาตันทีหิตาวานะเนกวิธิธานิจุป,ปัต พะวานิโมขังสุขังอธิคเมยนาโรสะปัญโยมหาการุนิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโภวิมุตตมังเอเตสัจวัตเชนะโหนตุเตชยมังขรังชยันโตโพธิยามูเรสักกยานัง นันทิวัตตโนเอวังตวังวิชันโยโหหิชายันสุชาามังคาเลอปราชิตตปดรังเกสีเสปะทัวิโปโปกะคาเลอพิเสเกสัพพะพุทธานังอัคขปตโตปโมทติ สุนัขขัดตังสุมังคารังสุปะพาตังสุหุสุหุติตังสุคานสุหุหุโตจะสุยถังพระธรรมะจะริสุปัทักขินังกายกามังวาจากามังปัทักขินังปัทักขินังมโนกามัง ปะนิปณนิธีเตปัฏากินาปัฏากินานิกัตวานะระพันตัดเตระพันตัดเถปะะัากขเนะพระวัตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะสถาโสตถีพระวันตุเตพระวันตุเต สัพพะมังคะรังรักขันตุสัพพะทะสัพพะเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธะโสตถีภวันตุเตพระวัตุสัพพะมังคลรังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังคานุภาเวนะสัทธโสตถีะวันตุเต บทที่สิบสนะครับยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคาเรโพธิคาเรตะหิงตะหิงตาธรรมะทาเนนะพระวันเตภูชิตาโสดทิงกะโรนเตทะวิหารมันเทเรเทราจะมัญชาณวกาจะพิกขโวสารา มิกาทานาปฏิอุปาสักกาคามาจะเทสาคินิขามาจะอิสาราสัปานะหูตาสุขิตาพวันตุเตชาราผูชาเยปิจะอันทะสัพพวาสังเสธชาตาอทาวปตาตติกานิยะ ยานิกังธรมรมะวังภะติจะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโรนตารนตุสังขัดยังทาตุจิรังสะตังธัมโมธรมมัติทาราจะปุขาราสังโฆโหตุสมคโควะอัตถายะ จะหิตยาจะอัมเหร,รักขตุสัมร,รมโมสัพเพติสัพเพปิธรมมวาตริโนอุทธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยัพปะเวทิเตปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารัง ปาวเวนฉันตโตกาเรเทโวปาวัตสตุวธิภาวายะสัตตานังสมิตทังเนตุเมธานิงมาตาปิติจะอัตตร,ระชังนิจจังรักขันติอุตตะตังเอวังธรรมเมนะราชายโยราชาโน ปาชังรักขันตุสัพคาถา <c oughs> แก่ขอ้อบทที่สิบห้าครับเทว,วตาอุยโยชนะคาถาทุกขับัตตาจณิกทุกขาปายาผัตตาจณิกพ,พยาโสกับัตตาจณิโกโสกาหนตุสัพเพปิปานานิโน เอตาวตาจะหำเหหิสัมภาตังปุญญะสัมปทังสัพเทว,วเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัดทันตุสัทธยาสัทธยะสีรังรักขันตุสัพพาภาะนารินาภิราตาโหนตุคันชันตุเทวตาขตาสัพเพพุทธา ปารัปปัตตาปเจกานัะยังหรังอารหันตานัจเตเชนะรักขังพันธาธิสัพพระโสสัพพะโสสัพพโสบทที่สิบหกนะครับสุมังคนสุมังสุมังคนคาถาผลตุสัพพัง สุมังคารังรักขันตุสัพพัเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรงโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพัเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตรงโหนตุสัพพังสุมังคารังรักขันตุสัพพัเทวตาสัพพาสังคา นุภาเวนะโสตทีหนตุนิรันตรังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริศและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสด,ดีจงเกิดแก,ก่ข้าพเจ้าให้พ้นทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งโรคทางโลกทางธรรมขอทวยเทพ ทเทวลาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมน์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายกเศรษฐีและเหรียนยกเศรษฐีเรียนว่าครู6-8แตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระปริศจงสำเร็จสัตด์สิทธิทุกประการเทินสาธุ